ฉอฉิ่งกินนี่ ฉอฉิ่งเป็นตรงนี้ ขอไข่กินนี้ ขอไข่ต้องเป็นตรงนี้ จอจานกินนี่ คอควายกินนี่ คอควายต้องเป็นตรงนี้ จอจานเป็นตรงนี้ไม่ได้ จอจานต้องเป็นตรงนี้ เหลือช่องเดียวเติมงองู เหลือช่องเดียวเติมคอควาย ฉอฉิ่งกินนี่ เติมงองู เขียนจอจานเหลือแนวเดียว เติมคอควาย เติมงองู จอจานเป็นตรงนี้ไม่ได้ จอจานต้องเป็นตรงนี้ เหลือช่องเดียวคืององู คอควายกินนี่ คอควายต้องเป็นตรงนี้ เติมขอไข่ งองูต้องเป็นตรงนี้ จอจานเป็นตรงนี้ไม่ได้ เหลือช่องเดียวเติมงองู เติมขอไข่ เสร็จแล้วค่ะ